Learn Thai happily. สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูซัง In this video you are going to learn Thai from this news. ชาวเกาหลีใต้กินปูรัสเซีย ชาวเกาหลีใต้กินปูรัสเซีย ชาวเกาหลีใต้ means South Koreans. กิน means eat ปูรัสเซีย means Russian crab. รัสเซียโจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ รัสเซีย means Russia. โจมตี means attacks. Ukraine is Ukraine. ในเดือนกุมภาพันธ์ means in February. บางประเทศไม่ซื้อของจากรัสเซีย บางประเทศ means some countries. ไม่ซื้อของ means do not buy things. จากรัสเซีย means from Russia. เกาหลีใต้ยังคงซื้อของจากรัสเซีย เกาหลีใต้ means South Korea. ยังคง means still. ซื้อของ means buy things. จากรัสเซีย means from Russia. ของรัสเซียถูกกว่า ของรัสเซีย means Russian things. ถูกกว่า means are cheaper. ในอดีตปูและ Lobster ของรัสเซีย ในอดีต means in the past. ปูและ Lobster ของรัสเซีย means Russian crabs and lobster. มีราคาแพงและหายากมาก มีราคาแพง means are very expensive. และหายากมาก means and rare. ตอนนี้ผู้คนสามารถซื้อได้ ตอนนี้ means now. ผู้คน means people. สามารถซื้อได้ means can buy them. ในซูเปอร์มาร์เก็ต ใน means in. Supermarket is a loan word of supermarkets. จำนวนผู้ซื้อตลาดอาหารทะเล จำนวนผู้ซื้อ means the number of buyers. ตลาดอาหารทะเล means of seafood markets. เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า means doubles.
บางคนไม่สนใจ บางคน means some people ไม่สนใจ means don't care เกี่ยวกับสงคราม เกี่ยวกับ means about สงคราม means the war แต่หลายคนไม่ซื้อ แต่ means but หลายคน means many people ไม่ซื้อ means don't buy it พวกเขาบอกว่ามันผิด พวกเขาบอกว่า means they say that มันผิด means it is wrong พวกเขาบอกว่า means they say that รัฐบาลต้องไม่ซื้อของ รัฐบาล means the government ต้องไม่ซื้อของ means mustn't buy things จาก Russia means from Russia. Let's read the news together. Russia โจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ บางประเทศไม่ซื้อของจาก Russia Russia โจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ บางประเทศไม่ซื้อของจาก Russia เกาหลีใต้ยังคงซื้อของจาก Russia ของ Russia ถูกกว่า เกาหลีใต้ยังคงซื้อของจาก Russia ของ Russia ถูกกว่า ในอดีตปูและ Lobster ของ Russia มีราคาแพงและหายากมาก ในอดีตปูและ Lobster ของ Russia มีราคาแพงและหายากมาก ตอนนี้ผู้คนสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต ตอนนี้ผู้คนสามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต จำนวนผู้ซื้อตลาดอาหารทะเลเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จำนวนผู้ซื้อตลาดอาหารทะเลเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า บางคนไม่สนใจเกี่ยวกับสงคราม บางคนไม่สนใจเกี่ยวกับสงคราม แต่หลายคนไม่ซื้อ พวกเขาบอกว่ามันผิด แต่หลายคนไม่ซื้อ พวกเขาบอกว่ามันผิด พวกเขาบอกว่ารัฐบาลต้องไม่ซื้อของจาก Russia พวกเขาบอกว่ารัฐบาลต้องไม่ซื้อของจาก Russia This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news from Monday to Friday. So you can learn Thai from news with me five days a week. Thank you so much for watching my video and learning Thai with me. And see you in the next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.